ครับพี่กลางกำลังคนพี่อย่าเพิ่งเล่นเขาได้ไหมมัน
หมดแล้วฮะ
มึงฟังนะมึงฟังกูนะไอ้พวกตัวกระจอกทั้งหลายสัตว์กู Takumi โคตรพ่อจะเหนื่อยพวกตัวกระจอกเลยนะพ่อหนึ่ง
เลยนี่ใครเนี่ย
ขาไอ้เอ๋อไอ้เหี้ย
คือใครอ่ะ
มันโอ้เยี่ยมเข้ามาปั่นกันแหลกกันเลยเนี่ย
เอ้ยเป็นได้พ้องว่ายิงเขา
You already know me, legendary. เพื่อนฝูงเก่าๆเขาก็ไม่เมากันแล้ว ไม่ดูดปุนไม่แดก lean no ไม่เอาอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาน่ะก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว กูบอกเป็นเหี้ยอะไรของมึง What the fuck are you talking about? จะเป็นอะไรก็ช่างมึงแต่กู stay young forever เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะกู stay young forever จะให้มาเปลี่ยนตามแฟชั่นเขาบอกไม่มีทาง no never มึงตามกูไม่มีวันทันเพราะกู stay young forever ก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น until the day I die. Nigga, can you see the bitches in my eyes? You already know my money on my mind all the time. เดินช้อปปิ้งกูคงไม่ว่างเดินต้องใช้ทุนสร้างระบบและให้ระบบมันสร้างเงินโถคนดีที่พอจะทำห่างเหินให้ดูดิ for the lady ไม่จำเป็นต้องวางเงิน ตอนมัธยมมีแต่กูก็ไปเก่งสากัญชาอยู่ข้างกูแต่ว่าครูเนี่ยไม่เห็นห้องน้ำพออพวกกูก็ไม่เว้นพับพับแล้วก็แพสนั่นแหละกูกับไอ้เบน ไม่รู้ทำไม but damn I miss my dog จากสันทรายเชียงใหม่แต่คิงแค่มีปัญหาก็บอกเพื่อนฝูงเก่าๆเขาก็ไม่เมากันแล้ว ไม่ดูดปุนไม่แดก lean no ไม่เอาอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาน่ะก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว กูบอกเป็นเหี้ยอะไรของมึง What the fuck are you talking about? จะเป็นอะไรก็ช่างมึงแต่กู stay young forever เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะกู stay young forever จะให้มาเปลี่ยนตามแฟชั่นเขาบอกไม่มีทาง no never มึงตามกูไม่มีวันทันเพราะกู stay young forever เอาไว้ถึงเวลาที่พวกมึงมีเงินอยู่ในมือเมื่อไรนั่นแหละเราค่อยมา talk business ใช่กูอาจจะแกล้งกูทำเป็นโชว์มันว่ามึงเจ๋งได้ที่กูคิดในใจคือกูเบื่อจะ talk กับ bitches no เออกูเป็นนักร้องนักแรปนักวักแล้วก็ต้องเป็นนัก fuck เป็นให้บางทีสาวมองมันเขารู้จักถ้ามีชาวบ้านก็มาทักสำหรับกูแล้วก็ปกติกูถือเป็นลางดีใช้ชีวิตต้องเต็มที่ทำไมทุกวันในวันดีๆนั่นแหละมันถึงจะเรียกว่าใช้ชีวิตอย่ามัวไปคิดมากให้ใจมองมนไม่ต้องกลัวของหมดต่อให้มีแค่สองก็ยังทำมึงสยองเคยได้ยินในมาสองแต่ว่าของครบนั่นมันโคดีในน้องมึงไม่ใช่แบงบ้านกูก็ร้องไม่ต้องลองสด Now you fucking with the wrong นี่ก็นำมาเป็นลูกซองพี่นักเลงไม่ต้องมาลองคบ เพื่อนฝูงเก่าๆเขาก็ไม่เมากันแล้ว ไม่ดูดปุนไม่แดก lean no ไม่เอาอีกแล้ว เขาบอกว่าเขาน่ะก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว กูบอกเป็นเหี้ยอะไรของมึง What the fuck are you talking about? จะเป็นอะไรก็ช่างมึงแต่กู stay young forever เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเพราะกู stay young forever จะให้มาเปลี่ยนตามแฟชั่นเขาบอกไม่มีทาง no never มึงตามกูไม่มีวันทันเพราะกู stay young forever.
Always every day, babe.
<laughs>